นิยายเรื่อง น่ารักนัก ต้องรักให้หมดหัวใจ เจ้านายจอมมึนกับเลขาฟ้าประทาน แต่งโดยม่านนที ให้เสียงโดยศิตนา บทส่งท้าย ใจคนเปลี่ยนได้ตามเวลา แต่พระอาทิตย์ไม่เคยหยุดส่องสว่างจากฟากฟ้า เมื่อเอมี่กลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เธอพยายามโทรศัพท์หาอาทิตย์ตลอดทาง แต่สายกลับเงียบกริบไม่มีสัญญาณ หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว ก็ทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะคะ แล้วฉันจะติดต่อคุณได้ยังไงล่ะ เอมี่คิดขณะนั่งรถจากสนามบิน พรุ่งนี้ฉันจะไปหาคุณที่ก่อสร้าง ฉันไม่กล้าไปพบคุณที่บ้านหรอก เผื่อว่าคุณมีใครอยู่ด้วย เดี๋ยวคุณก็จะเดือดร้อน มันก็นานมากเต็มทีแล้ว ฉันขอแค่เจอคุณอีกสักครั้ง จะได้มีโอกาสบอกคุณว่า คุณเป็นคนเดียวที่ฉันรักมาก แล้วก็รักมาตลอดด้วย เอมี่คิดในใจ เช้าวันรุ่งขึ้น
ขอโทษครับ เข้ามาได้ครับ นี่เป็นไซต์ก่อสร้าง บ่อบำบัดน้ำเสีย ต้องมีใบผ่านก่อนครับคุณผู้หญิง
รปภ.กล่าวอย่างสุภาพกับเอมี่ ช่วยโทรแจ้งทีนะคะว่าเอมี่มาขอพบคุณอาทิตย์ค่ะ เอมี่พูดกับรปภ.
ขอโทษอีกครั้งครับ ตอนนี้คุณอาทิตย์ไม่อยู่ครับ ยังไม่กลับ
รปภ.กล่าว เอาล่ะ ถ้างั้นนะ ฉันรออยู่หน้าไซต์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอมี่ถอยรถไปจอดรอใต้ต้นไม้ จนเวลาผ่านไปถึงใกล้เที่ยงคืนแล้ว ก็ยังไร้วี่แววของอาทิตย์ เธอจึงขับรถกลับที่พักอย่างผิดหวัง
เฮ้ย นายอาทิตย์เป็นไงวะเพื่อน หมอให้อยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันวะ กลับจากต่างประเทศก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะ ไปติดโควิดมาหรือไงวะ
วันชัยถามอาทิตย์ขณะที่นอนอยู่โรงพยาบาล เฮ้ย กูไม่ได้เป็นโควิดว่ะ กูเป็นไข้หวัดใหญ่ หมอบอกว่าพักสักอาทิตย์ก็กลับบ้านได้แล้ว กูฝากงานมึงหน่อยนะเพื่อน อาทิตย์พูดกับเพื่อน
ยังไงอ่ะ นายก็ต้องระวังไว้หน่อยนะ เมื่อวานอ่ะรปภ.บอกว่าเห็นรถมาจอดหน้าไซต์โอ้อยู่นานเกือบทั้งวันเลยไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ ยังไงอะนายก็อย่าประมาทนะ นายเสกอ่ะ ก็หายไปเฉยๆเลยนะไม่รู้เป็นมันหรือเปล่าอะสิ
วันชัยพูด เออ กูจะระวังนะ แต่ว่า คงไม่ใช่มันหรอก อาทิตย์พูดพร้อมกับหลับตา เพราะเพิ่งกินยา แต่ก่อนที่เขาจะหลับ เขาก็คิดถึงโทรศัพท์ที่มีสายเรียกมาหาเขาเมื่อ2 เดือนก่อน เอ๊ะ นี่สายเรียกจากพิมพ์นี่ อาทิตย์ดูชื่อสายที่เรียกเข้า เขาปล่อยให้สายนั้นเงียบไปเอง พี่อาทิตย์ไปพบกับพิมพ์นะคะ ที่ร้านเดิมเจอกันพรุ่งนี้นะ พิมพ์แยกทางกับคุณเสกแล้ว เป็นข้อความจากพิมพ์ที่ส่งถึงอาทิตย์ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบกลับ หลังจากวันนั้น พิมพ์ก็ยังพยายามโทรมาหาเขาอีก จนเขาตัดสินใจเอามือถือเครื่องนั้นเก็บใส่ลิ้นชัก แล้วก็ไขกุญแจปิดตายโต๊ะตัวนั้นไว้ หลายวันต่อมา เอมี่ยังคงขับรถไปเฝ้าอาทิตย์ที่ไซต์งาน แต่ก็ไร้วี่แววของเขาเช่นเคย นี่คุณอาทิตย์ คุณ ตั้งใจจะหลบหน้าฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เอมี่เฝ้าคิดกลับไปกลับมาด้วยความสับสน ขณะที่กำลังขับรถกลับไปที่พัก เช้าวันรุ่งขึ้น เอมี่เดินถือป้ายประกาศขายคอนโดมาติดที่หน้าประตูห้อง เธอเอามือลูบป้ายนั้น พร้อมกับคิดคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลของบรูซ คุณอาทิตย์ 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 เอมี่ได้แต่เพ้อเรียกชื่อของอาทิตย์ทุกครั้งที่เธอฟื้นจากยาสลบ บรูซ บรูซ คุณอาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะ เขาปลอดภัยหรือเปล่าคะ ทำไมฉันไม่เห็นหน้าเขาเลยล่ะ เอมี่ถามถึงอาทิตย์ทันทีเมื่อเธอได้สติ ทำไมฉันไม่เห็นคุณอาทิตย์เลยล่ะคะ เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันจะไปหาเขา เอมี่พูดพร้อมกับพยายามจะลุกขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ ขาฉันขยับแขน ขาฉันไม่ได้เลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน คุณอาทิตย์ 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 เอมี่ได้แต่ตะโกนเรียกชื่อของอาทิตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย จนคุณหมอต้องฉีดยาระงับให้เธอสงบไปก่อน หลายสัปดาห์ผ่านไป นี่ ฉันนอนอย่างนี้มานานเท่าไหร่ละคะ เอมี่ถามบรูซทุกครั้งที่เธอตื่น ก็ 2 weeks 2 สัปดาห์ครับ เกือบจะ3แล้วล่ะครับ เอมี่ คุณจะอนุญาตให้ผมติดต่อไปบอกนายอาทิตย์ได้หรือยังครับว่า คุณเป็นยังไงบ้าง เขาคงเป็นห่วงแล้วก็กำลังรอฟังข่าวของคุณ เขาคงจะบ้าอยู่แล้วล่ะครับ บรูซพูด อย่าค่ะ ดูสิคะ ขาฉัน แขนฉัน มันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง มันไม่ขยับอะไรทั้งนั้น ฉันทำอะไรได้เหรอคะ ช่วยตัวเองก็ยังไม่ได้เลย คุณอย่าบอกคุณอาทิตย์เขานะคะ เอมี่พูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดใส่ทุกคน จากสัปดาห์ผ่านไปเป็นเดือน เอมี่ครับ เอมี่ เอมี่ คิดอะไรอยู่ล่ะครับ ผมมีข่าวมาบอกครับ บรูซพูดอย่างดีใจ ก่อนที่เอมี่จะหันมาบอกกับเขา ใช่ ฉันกำลังคิด <laughs> นี่ก็คงเป็นสิ่งเดียวละมั้งที่ฉันทำได้น่ะ คิด คิด แล้วก็คิด อ้าว ทำไมคุณเงียบไปล่ะคะ ฉันคงทำให้คุณรำคาญหรือเปล่าคะ เมื่อกี้คุณบอกว่ามีอะไรจะบอกฉันหรอคะ เอมี่พูด ใช่ครับ บริษัทของนายอาทิตย์ได้งานประมูล วันนี้ผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ บรูซพยายามพูดอย่างดีใจ เพื่อหวังจะให้เอมี่มีกำลังใจมากขึ้น แล้วไง คุณจะให้ฉันปรบมือให้คุณอาทิตย์ด้วยไหมล่ะ แค่แมงวันบินผ่านหน้า ฉันยังไม่มีปัญญาจะไล่มันเลย เอมี่พูด เอมี่ ฟังผมนะครับ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปหรอกครับ พรุ่งนี้ทีมแพทย์ของผม ก่อนที่บรูซจะพูดต่อ เอมี่ก็ขัดขึ้น ใช่ พรุ่งนี้ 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 คุณกับพวกหมอๆของคุณน่ะ ก็จะเอาฉันไปตัดใส่นู่นต่อใส่นี่อีก เพื่อจะยืดกระดูกฉัน แล้วก็อะไรอีกล่ะ นู่นนี่นั่นน่ะ มันไม่ได้ผลหรอกค่ะ ฉันรู้ ฉันยังไงฉันก็เดินไม่ได้ เอมี่พูดอย่างอารมณ์เสีย คืนนั้นเอมี่นอนไม่หลับ เธอได้แต่เฝ้าคิดคำนึงถึงเรื่องของอาทิตย์ และในตอนเช้า เอมี่ก็ขอให้บรูซนำข้อความของเธอส่งให้อาทิตย์ทางเมล เป็นครั้งแรกใน3 เดือนที่เขาไม่ได้เห็นไม่ได้ยินเสียงของเอมี่ อาทิตย์ดีใจมากที่ได้ยินเสียงเธออีกครั้ง เขารีบเปิดเมลทันที คุณอาทิตย์คะ คุณต้องเดินหน้าต่อนะคะ คุณต้องกินอาหารเช้าทุกวันนะ ไม่งั้นแล้วก็คุณจะไม่สบาย ทีมงานคุณน่ะต้องการคุณนะคะ ฉันอยู่ทางเนี้ย ดีขึ้นแล้วค่ะ ทุกเช้าฉันก็จะเดินสูดอากาศบนเขา โอ้โห วิวที่นี่นะคะ สวยมากค่ะ ส่วนขนมน่ะ ฉันคงจะไปหาซื้อให้คุณไม่ได้ ฉันส่งสถานที่ซื้อให้คุณแล้วนะคะ ต่อไปคุณก็ซื้อเองไปก่อนก็แล้วกัน จนกว่าฉันจะกลับไปซื้อให้คุณได้นะคะ บรูซเรียกฉันแล้วล่ะค่ะ ฉันต้องไปก่อนแล้วนะคะ เอมี่คิดถึงสิ่งที่เธอได้พูดไปกับอาทิตย์เมื่อหลายเดือนก่อน หรือว่า คุณมีเอมี่อีกคนแล้วที่บ้าน คุณถึงได้ปิดมือถือ ฉันคงจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วแหละ เอมี่คิดขณะที่ดูป้ายประกาศขายคอนโดอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะเดินไปขึ้นรถ พร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เพื่อเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด ที่สนามบินเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ณ ที่นั้นอาทิตย์ต้องนั่งรอที่ห้องพักผู้โดยสาร เพราะพายุหิมะที่มาผิดฤดูกาลทำให้เครื่องของเขาที่บินมาจากสนามบินคองโกต้องลงจอดฉุกเฉิน ทั้งแออัดและเนืองแน่นด้วยผู้คนจากหลายสายการบินที่ต้องเจอสถานการณ์เดียวกับเขาและต้องลงมาพักกันภายในห้องพักนี้ เขาเห็นคู่สามีภรรยาซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าคร่ำครึที่กำลังอยู่ระหว่างเดินทางไปแสวงบุญเพื่อขอพรให้ภรรยาของเขากลับมาเดินได้อีกครั้ง เมื่อภรรยาของเขาเกิดเป็นโรคแขนขาอ่อนแรง เขาเห็นชายผู้เป็นสามีพยายามอย่างหนักที่จะป้อนอาหารป้อนน้ำหรือแม้แต่นำเธอไปห้องน้ำอย่างทุลักทุเล แต่สามีเธอก็ไม่ย่อท้อ อาทิตย์กำลังมองดูสองสามีภรรยาคู่นั้น พวกเขาขาดแคลนเสียจนไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าหนาที่จะป้องกันความหนาว สามีเธอมีแต่ผ้าห่มเก่าๆผืนเล็กผืนเดียวที่พยายามห่มให้กับภรรยาที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อาทิตย์จึงตัดสินใจถอดเสื้อโค้ทตัวหนาที่เขาสวมใส่อยู่ให้กับสองสามีภรรยาคู่นั้นไป เพราะยิ่งมืดอากาศก็ยิ่งหนาว หิมะตกหนักมากขึ้น เวลานี้เขาคงมีแต่สูทที่ใส่พอกันหนาวได้เท่านั้นเอง เขามองหาพื้นที่ว่างเพื่อขอเป็นที่นั่งขณะรอเรียก มันมีที่ว่างอยู่ข้างเสาต้นหนึ่ง เขาตรงไปที่ตรงนั้นเพื่อจับจองเป็นที่นอนสำหรับคืนนี้ ตรงนี้คงกันหนาวได้บ้างพอสมควร เมื่อเขานั่งลง เขาก็เอาหลังไปชนกับคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งดูแล้วก็คงจะเป็นนักเดินทางที่ต้องรอให้พายุหิมะพ้นไปก่อนเช่นกัน โอ้ คงจะหนาวมากเลยนะ ไม่มีเสื้อโค้ทอะไรเลยด้วย มีแค่เสื้อหนาวเหมือนเขาเลย ขนาดเขาเป็นผู้ชายยังหนาวขนาดนี้ แล้วเธอน่ะเป็นผู้หญิง จะหนาวมากทีเดียวนะเนี่ย อาทิตย์ได้แต่คิดอยู่ในใจ มาดาม sorry please อาทิตย์พูดอย่างสุภาพ พร้อมกับถอดสูทที่เขาใส่ เอาห่มให้เธอที่กำลังก้มหน้าซุกอยู่กับเข่า เพราะความหนาว แต่เธอคนนั้นกลับทำท่าโบกไม้โบกมือห้าม และยื่นเสื้อคืนให้เขา โดยยังคงก้มหน้าอยู่ในท่าเดิม เพราะความหนาว อาทิตย์รู้ได้ทันทีว่าเป็นเพราะเธอเป็นคนมีน้ำใจ ไม่กล้ารับเสื้อ เพราะคงกลัวว่าตัวเขาจะหนาวนั่นเอง No no problem อาทิตย์พูด เขาคิดว่าอย่างไรเสียก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงเขาก็เป็นผู้ชาย แล้วอาทิตย์ก็เอาเสื้อสูทห่มให้กับเธอคนนั้น กลิ่นของเสื้อนี้ทำให้เธอคนนั้นถึงกับอึ้งไปเล็กน้อย มันหอมเหมือนกับกลิ่นน้ำหอมชาแนลที่เธอคุ้นเคย เธอคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น Thank you so much. You are so kind. เธอกล่าวขอบคุณ เธอไม่อาจปฏิเสธความมีน้ำใจของคนแปลกหน้าเป็นครั้งที่สอง เธอพูดพร้อมกับค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขา แต่ชายแปลกหน้าเดินไปแล้ว คงเป็นเพราะกลัวเธอไม่กล้ารับเสื้อไว้ เขาจึงได้เดินจากไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มคนนั้นเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาดูเธอ หญิงสาวมองดูเสื้อสูทและกลิ่นน้ำหอมชาแนลอีกครั้ง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นพร้อมหันไปมองรอบๆไม่ว่าเธอจะสอดส่ายสายตาอย่างไรแต่เธอก็ไม่พบเจ้าของเสื้อแล้วหญิงสาวเดินไปตามทางที่มีแต่ความหนาวเย็นจนเธอต้องเอาสูทของชายแปลกหน้าคนนั้นขึ้นมาสวมไว้และเธอก็เดินไปรอบๆอย่างไร้จุดหมาย เอมี่เธอจะบ้าหรือไงเนี่ยเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอะหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เธอก็เดินไปทั่วสนามบินแล้ว มันไม่ใหญ่มากหรอกนะนอกจากห้องน้ำชายเนี่ยแหละที่เธอยังไม่ได้ไปหาเขา เอมี่คิดในใจ เธอยืนรออยู่สักพัก มีคนเดินเข้าออกตลอดเวลาแต่ไม่มีใครที่เธอคิดเลย เธอหันหลังเดินออกจากที่นั่นไปอย่างผิดหวัง โอ้ย คิวอะไรเนี่ยยาวซะจริงๆยังดีนะที่ได้น้ำอุ่นเนี่ยล้างหน้าค่อยหายหนาวหน่อยโอ้ยนายอาทิตย์เอ้ยคืนนี้ยังอีกยาวนานพอคนใจดี ฉันคิดว่า ความอิ่มเอิบเนี่ย มันคงทำให้แกหายหนาวได้หรอกนะพ่อคนใจกว้างนายอาทิตย์ อาทิตย์พึมพำขณะที่เขาเดินออกมาจากห้องน้ำ ที่ไซต์ก่อสร้างเอมี่เฝ้ารออาทิตย์อยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมซึ่งเธอคิดว่าคงจะรอเขาเป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนที่เธอจะไปทำงานที่กระบี่ แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงร้องของแมวน้อยที่เกาะอยู่บนต้นไม้ซึ่งมีกิ่งทอดยาวไปที่หน้าต่างของสำนักงาน เธอเดาได้ทันทีว่าแมวคงจะกลัวตกเพราะมันยังเป็นลูกแมวซึ่งคงจะหลงเดินสเปะสปะตายไปตามกิ่งไม้แล้วก็ลงไม่ได้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์จึงไม่มีใครอยู่ที่ไซต์งานรวมถึงรปภ.ก็แวบหายไปธุระ แมวน้อยร้องเสียงดังมากเพราะความกลัวและทำท่าราวกับว่ามันจะตกลงจากต้นไม้ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้เกาะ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 ไว้ก่อนนะเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะหาทางช่วยแกเองนะเกาะเกาะเอาไว้เอาอันนั่นแหละนั่นแหละเอาเล็บมาจิกไว้ก่อนนะ เอมี่พูดหวังให้แมวน้อยเข้าใจ แต่ดูท่าทางแมวน้อยจะไม่เข้าใจ เอมี่จึงค่อยๆปีนขึ้นไปตามกิ่งของต้นจามจุรีเพื่อจะช่วยแมว แต่แมวน้อยกลับตกใจและปีนสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปทำให้เอมี่ปีนตามมันไป จนในที่สุดเธอก็จับมันได้ ก่อนที่แมวน้อยจะร่วงลงมาข้างล่างพอดิบพอดี อ้าว ฉันจับแกได้แล้ว แกไม่เป็นไรแล้ว เอมี่พูดกับแมวน้อย แต่พอเธอมองลงไปด้านล่าง เธอนั่นแหละที่เกือบจะเป็นลม เพราะมันสูงมากเท่ากับความสูงของตึก2ชั้น ซึ่งเธอกลัวความสูงอย่างมาก ปากสั่นขาสั่น แต่แล้ว เธอก็ได้ยินเสียงผู้ชายด้านล่างตะโกนถามเธอ
อ้าวคุณ นั่นขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะมันอันตรายนะคุณกรุณาลงมาเร็วเร็วๆครับ
ชายหนุ่มที่เพิ่งมาถึงตะโกนบอกหญิงสาว โดยมีรปภ.ที่เพิ่งกลับมาจากทำธุระยืนอยู่ด้วยด้านล่าง
ฉันมาช่วยแมวอะค่ะมันติดอยู่บนนี้แต่ว่าตอนนี้ฉันว่าฉันน่ะกำลังจะเป็นลมค่ะ
เอมี่พูดโดยไม่กล้ามองลงไปด้านล่างตามเสียงดังกล่าว เธอได้แต่หลับตากอดแมวน้อยไว้แนบอก และซบตัวเอามือเกาะต้นไม้ไว้แน่น แมวเหรอ ชายหนุ่มอุทานพร้อมกับมองอาหารแมวในมือที่เขาเพิ่งซื้อมา เช้าวันนั้นเช่นกัน อาทิตย์ รีบขับรถออกจากไซต์เช้ากว่าปกติเพื่อไปที่พักของเอมี่ด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่าจะได้พบเธอที่นั่น ขณะที่เขากำลังออกจากไซต์เขาก็ต้องเหยียบเบรกอย่างแรงจนรถส่ายไปเกือบชนต้นไม้เพื่อจะหลบลูกแมวน้อยที่หล่นลงมาจากหลังรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ด้านหน้าเขา อาทิตย์วิ่งลงไปอุ้มแมวที่กำลังกลัวตัวสั่นนำมาส่งให้รปภ.โอ้ยคุณอาทิตย์ใจดีจริงๆเลยครับเดี๋ยวผมดูแลมันให้ก่อนนะครับคุณอาทิตย์คงจะต้องรีบไปละมั้งครับรปภ.รับแมวไปดูแล ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยว ขากลับนะ ผมจะซื้ออาหารแมวแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นมาให้ครับ ตอนนี้ผมมีธุระต้องรีบไปก่อนแล้วครับ อาทิตย์พูดพร้อมกับขับรถออกไปที่พักของเอมี่ เมื่อเขาไปถึง เขาก็เห็นป้ายประกาศให้เช่า หรือขาย ซึ่งเมื่อเขาเห็นป้ายประกาศนั้น เขาถึงกับหน้าสลด นี่ เราต้อง พรากกันไปตลอดชีวิตจริงๆเหรอเนี่ย อาทิตย์คิดในใจ เขาขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมาย จนเวลาล่วงเลยไปถึงเย็น เขาจึงแวะซื้อของตามที่คุยไว้กับรปภ.ฉันมาช่วยแมวนะคะ มันติดอยู่บนนี้ แต่ว่าตอนนี้ฉันว่าฉันจะเป็นลมนะ เอมี่พูดโดยไม่กล้ามองลงไปด้านล่างตามเสียงดังกล่าว เธอได้แต่หลับตากอดแมวน้อยไว้แนบอก เสียงของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มกลับมาจากภวังค์ เขาเดาได้ทันทีว่าเธอคงจะกลัวความสูง เธอช่างเหมือนกับเอมี่ของเขาเสียจริงๆ เมื่อครั้งที่ต้องวิ่งขึ้นไปถึงตึกชั้นที่9เพื่อช่วยชีวิตคนขับรถเครน แต่แล้วตัวเองก็กลับลงมาไม่ได้ เพราะกลัวความสูง เอาละเอาละคุณไม่ต้องมองลงมานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนตึก อยู่นิ่งๆก่อนนะครับ อยู่นิ่งๆครับ ชายหนุ่มคนดังกล่าววิ่งเข้าไปในสำนักงาน สักครู่เขาก็วิ่งขึ้นมาถึงบริเวณกันศาสตร์ที่กิ่งไม้พาดอยู่ เขาเห็นหญิงสาวก้มหน้าแนบกับต้นไม้ พร้อมกับอุ้มแมวไว้แนบอก ซึ่งมันคือเจ้าแมวน้อย ตัวเมื่อเช้าที่ตกลงมาจากท้ายรถบรรทุกนั่นเอง ชายหนุ่มปีนออกไปที่กันศาสตร์แล้วเดินเข้าไปใกล้กับที่หญิงสาวเอาหน้าแนบอกกับต้นไม้ คุณช่วยเอาแมวไปก่อนนะคะ ดูมันจะกลัวอยู่อะค่ะ เอมี่พูดพร้อมกับยื่นแมวสุดมือไปทางชายหนุ่ม โดยที่เธอไม่กล้าหันกลับมามองหน้าเขา เธอกลัวความสูงจนต้องเอาตัวแนบไว้กับกิ่งไม้ และไม่กล้าแม้แต่จะส่ายหัวมองอะไร ชายหนุ่มรับแมวจากเอมี่ส่งให้รปภ.อุ้มไว้ แล้วเขาจึงกลับออกไปที่กันศาสตร์อีกครั้ง เพื่อจะช่วยเหลือหญิงสาว ซึ่งเขาเห็นว่าจำเป็นต้องรีบ เพราะกิ่งไม้อาจจะรับน้ำหนักได้อีกไม่นาน